วันนี้มาทำแกงมัสมั่นกันนะคะ เราก็ใช้พริกแกงสำเร็จรูปเนาะ แล้วก็ใช้กะทิกล่องเหมือนเดิมนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะ แกงมัสมั่นนี่มันมัสมั่ง พูดไม่ชัดไปแล้ว แกงมัสมั่นเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ เราชอบกินแบบ feel พะแนง แกงหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่าแฟนเราชอบนะ แล้วพอดีเรามีแบบมันฝรั่งอยู่พอดีเราซื้อมาชอบ คือมันเป็นถุงใหญ่ๆมันจะถูกกว่าใช่ไหม แต่พอซื้อมามันก็เหมือนจะต้องทิ้งทุกครั้ง เพราะว่ามันก็จะงอกแล้วก็จะเน่า แล้วก็ต้องทิ้งไปใช่ไหม เราก็เริ่มมาทำเมนูนี้ดีกว่า เพราะว่าแฟนเรียกร้องอยากกิน เคยทำให้นางกินที่บ้านครั้งหนึ่งบ้านเขาอะนะ ก็รู้สึกว่านางชอบ นางก็เลยขอให้ทำอะไรเงี้ย แล้วมีมันอยู่พอดีก็เลยทำก็ได้ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะ กะทิไม่พออีกแล้ว เปิดกล่องใหม่ให้เป็นเชื้ออีกแล้ว แล้วก็ใส่มันลงไปนะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะ ระหว่างนี้เราก็จะมาทำอย่างอื่นนะ ก็คือเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วเวลาเราทำอะ เราก็เห็นนางชอบ นางกินแบบอร่อยๆเลยนะ เราก็เลยตักใส่กล่องให้นางไปนะ เพราะว่านางจะได้ไปกินที่ทำงาน วันนี้นางจะต้องกลับไปที่ทำงานนางแล้วนะ เนี่ยก็ทำออกมาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ปิดฝาเลย แล้วก็ตุ๋นไว้แบบ 15-20 นาทีอะไรเงี้ย ทิ้งไว้ให้ไก่มันเปื่อยเลยนะ นี่อันนี้เป็นเห็ดนะ เห็ดยักษ์ที่เรากินตอนปีใหม่อ่ะ ที่มันเป็นเห็ดใหญ่เท่าฝ่ามือ เราก็เลยเหลืออันนึงก็เลยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาผัดกับกุ้งนะ นี่กล้องเป็นอะไรไม่รู้สั่นนะดูเลย นี่กุ้งก็ลงไป กุ้งหมดแล้วนะ กุ้งเหลือแค่นี้ นี่เป็นกุ้งแช่แข็งนะ แต่ว่าเราว่าอร่อยอ่ะ เราชอบ แล้วก็มาผัดกับเห็ดนะ ก็ปรุงรสปกติเลย น้ำมันหอยน้ำตาล แม็กกี้ รสดี ซีอิ๊ว อะไรเงี้ย ก็ใส่ลงไปปรุงตามชอบนะ นี่ก็คือปรุงแบบกะเอาเลย แล้วก็ไม่ได้ชิมด้วย แล้วออกมาคืออร่อยเลย เราทำอันนี้ด้วยเพราะว่าแกงเราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นไง ก็มากินเป็นเพื่อนแฟนเฉยๆ แล้วตอนกลางวันนะแฟนชอบหิว เราเป็นคนกินข้าวแบบไม่เป็นเวลาเนอะปะ กินเช้าสายๆ แล้วก็อีกทีหนึ่งเมื่อหิว เมื่อหิวก็คืออาจจะเป็นเย็นหรือไม่ก็2 ทุ่มอะไรอย่างงี้ แต่แฟนก็จะต้องกินเช้ากลางวันเย็นใช่ปะ เราก็เลยทำแล้วก็กินเป็นเพื่อนนางแกล้งๆนิดนึงนะ นี่มัสมั่นก็ได้แล้วก็เติมถั่วลงไปนะ แล้วก็นี้ตักใส่กล่องให้นางเหมือนที่บอกนะ นางก็แบ่งกินได้2วันเลยนะ แล้วก็ไก่หมดก็เอาน้ำแกงไปกินกับเมนูอื่น คือนางกินคุ้มเลยอะ นี่แล้วนี่ก็เป็นวันก่อนหน้านะ อันนี้คือเป็นบลูเบอร์รี่ที่เหลือไว้ตอนที่ไปปาร์ตี้ตอนปีใหม่กับเพื่อนอะแล้วมันเหลือบลูเบอร์รี่เยอะนึกออกปะ เราก็เลยมาทำเป็นปั่นเป็นแยมเอง แล้วก็ที่เหลือก็เอามาตกแต่งหน้านะ ทำเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กอีกรอบนึง แต่ปกติเราจะใช้แยมบลูเบอร์รี่สำเร็จ แต่อันนี้ก็คือทำเองไปเลย เพราะว่าซื้อกล่องที่มันเป็นกล่องครึ่งโลมันจะถูกกว่ากล่องเล็กๆ200กรัมไง แล้วเราไม่ได้ชอบกินบลูเบอร์รี่ขนาดนั้นนึกออกมา มันแบบรสชาติมันไม่ได้ กินเท่าไหร่ก็ไม่อร่อย มีก่อนหน้านี้ที่คนไทยเขาฮิตกันไปซื้อมากินอะไรเงี้ย มันไม่อร่อย มันไม่ใช่ผลไม้รสชาติที่เราชอบอะ มันแปลกๆ รสสัมผัสก็แปลกๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งที่มากินกับแกงมัสมั่นแล้วนะ ก็มาหั่น แล้วก็ตักแบ่งใส่จานไปให้มิกกี้ คือกล่องบ้านเราหมดนะ ก็เลยตักใส่จานแล้วก็คุมแรปไปให้นางขนกลับไปกินด้วยนะ ก็ตักให้นางไป4ชิ้นนะ แล้วก็กินด้วยกันอีกชิ้นหนึ่ง อีก3ชิ้นที่เหลือเรากินไป2ชิ้นมาอีกชิ้นหนึ่งเหลือทิ้งนะ นางก็บอกว่าเสียดายน่าจะให้นางไปอีกอะไรเงี้ยเราก็เสียดายนะเอาไปแบ่งครอบครัวนางด้วยครอบครัวนางก็ชอบบอกว่าอร่อยนะ ต้องอร่อยแหละเอาของอร่อยมารวมกันเนี่ยมันก็อร่อยนะนี่หน้าตาอาหารวันนี้นะคะ